ถ้าคนเราโลภมาก คำว่าโลภมากก็พาชิบหายแล้วครับ
อืม <laughs>
ปัญหาของชาวบ้านในกทนี่คือน้ำสำคัญมากวุ่นวายกับเรื่องน้ำแก้กันไม่ตกสักที เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันทั้งชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับพัชสาวกะเหรี่ยงพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะพัชจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ไร่พี่เปค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนมารู้จักกับพี่เปนะคะ ว่าพี่เปคือใคร แล้วก็พี่เปมีแนวคิดอยากจะทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับพี่เปกันค่ะ ตอนนี้พี่เปทำงานอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็ทำงานในหมู่บ้านนะเป็นชาวไร่ชาวสวนนี่แหละครับ
ส่วนแล้วก็เป็นหัวหน้าชรบหมู่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
หัวหน้ารักษาความสงบของหมู่บ้านใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้พี่เปมาทำอะไรที่นี่คะ
ครับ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  ผมก็จะทำฝายดูแลระบบการจัดการต้นน้ำสร้างป่าให้มันกลับให้เหมือนเดิมถึงจะไม่เหมือนเดิมแต่แค่ได้กลับมา
คือคนต้นน้ำต้องดูแล
ดูแลต้นน้ำครับ
ให้ ดูแลต้นน้ำ
เพราะเราเป็นต้นน้ำเพราะต้นน้ำก็คือเหมือนหัวเรือใหญ่แล้วครับ ถ้าหัวเรือไปข้างล่างมันก็ไปหมดแล้วครับ
ตอนนี้พี่เปทำอะไรไปบ้างคะ
ผมก็ทำฝายเก็บน้ำไว้ครับเผื่อถ้าได้ผลก็ชาวบ้านในหมู่บ้านหรือว่าในชาวบ้านใกล้เคียงจะได้ใช้ประโยชน์ไปด้วยไปเลย
พัดจะเท้าความให้ฟังนิดนึงค่ะว่าหมู่บ้านกล้อทอเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีพื้นที่ตาน้ำพื้นที่ต้นน้ำหลายจุดนะคะ ที่มาหล่อเลี้ยงคนแม่จันแล้วก็คนทั้งตำบลแม่จันของเรานะคะ ซึ่งที่ตรงนี้ก็เป็นไร่ของพี่เปนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ต้นน้ำอีกแห่งหนึ่งค่ะ ที่ได้ใช้ประโยชน์กันนะคะ พี่เปคะช่วยอธิบายสภาพพื้นที่โดยรวมของพื้นที่ต้นน้ำของทีบอคีให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นไงบ้าง
ตอนเด็กๆก็คือมันจะมีป่า เกือบถึงเส้นทุกเส้นเลยครับต้องมองกว้างๆครับต้องกว้างๆไอ้จุดที่เรามองอ่ะ ตามเส้นแนวภูเขานี่เมื่อก่อนหลังภูเขานี่ป่าไม้เต็ม ตอนเด็กๆนะครับ พอมา 4-5 ปีให้หลังนี่ตอนนี้ ข้างหลังนี่กลายเป็น พื้นที่ไร่เป็นภูเขาหัวโล้นหมดแล้วครับแล้วก็เพราะมันติดชายแดนด้วย
อ๋อคือหลังสันเขานี่อ๋อ
เราจะไปทำอะไรเขาก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเขตเขา ก็เลยเหลือตรงนี้เลยผมเลยคิดว่าจะอนุรักษ์ไว้
แล้วก็จะฟื้นฟูป่า
จะฟื้นฟูป่า
เริ่มจากทีละเล็กทีละน้อยก่อนเนาะค่อยๆค่อยๆเสริม
ครับผมค่อยๆเริ่ม อะไรที่มันขาดหายไปแล้วก็เราก็เข้าไปเสริมแล้วก็ดูแล
ตรงไหน เดี๋ยวเราจะให้พี่เปพาไปชมการทำฝายน้ำนะคะ อันนี้พี่เปทำเอง2คนกับลูกน้องนะคะ คือตอนนี้คือเวลาจะทำอะไรนะคือเริ่มต้นด้วยตัวเองก่อนใช่ไหมคะพี่เป
ใช่ครับถูกต้องครับคนเรามันจะทำอะไรมันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนที่ไปท้าความคนอื่นก่อนจะไป ใช้คนอื่น
เพราะพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของพี่เปด้วยเนาะ
เมื่อก่อนเป็นไร่ข้าวโพด
อ๋อ
แต่ทำไปทำมาดูแล้ว มันจะมีแต่สร้างความเสียหายก็เลยเปลี่ยนเป็น ไร่เลี้ยงวัวเลยจะได้มีเวลากลับมาดูแลพื้นที่
พี่เปคิดว่าการทำไร่ข้าวโพดนี่มันสร้างปัญหาให้กับเราอะไรบ้างคะ
มันก็สร้างอะนะถ้า มันอยู่ที่ความโลภของแต่ละคนนะครับ
อืมอืม
ถ้าคนเราโลภมาก คำว่าโลภมากก็พากันชิบหายแล้วครับ
อืม
โทษทีนะที่ใช้คำพูดหยาบไปหน่อยเพราะผมเป็นคนอย่างนี้แหละครับ
โอเค <laughs> เดี๋ยวเราจะให้พี่เปพาพวกเราไปดูกันทำฝายน้ำนะคะ
พูดอะไร
นี่คือพี่เปเริ่มต้นทำ แค่2คนกับลูกน้องนะคะ
เนี่ยครับนี่ อันนี้ไม่ใช่ต้นน้ำจริงๆนะว่าตาน้ำมันจะอยู่ข้างบนเพราะเราต้องขึ้นดอยนิดนึง
อ๋อต้องขึ้นดอยไม่เป็นไร อันนี้ก็คือให้ดูจุดแรกที่พี่เปทำฝายชะลอน้ำใช่ไหมคะ
จุดนี้ก็เป็นตาน้ำอีกตาเหมือนกันเพราะว่า หน้าฝนมันจะขึ้นมาทุกปี
พี่เปคะทำนิดหนึ่งไอ้น้ำเส้นนี้นี่คือน้ำจะแห้งไหมคะ
สมัยเด็กๆผม มาเลี้ยงควายกับพ่อก็จะเป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่จะเป็นแบบนี้เลย
ก็คือหน้าแล้งก็ไม่แห้ง
หน้าแล้งไม่แห้งถึงจะแห้งก็แค่เล็กน้อยช่วง เมษาพฤษภาเนี่ยเพราะว่าอีก2 เดือนเนี่ยมันน้ำมันจะ แห้งต้องกลับมาดูแลละ เราจากเขามาเยอะเราต้อง สร้างต้องคืนให้เขามั่ง ก็เลยทำฝายครับเพราะว่าเริ่มจากไอ้2เส้นเนี่ยเส้นแรก
อันนี้ก็คือเป็นตาน้ำ
ตาน้ำ
ทั้งสองเส้น
ใช่ครับ มารวมกันแล้วก็โลไป ผมทำอยู่ 4-5 จุดครับ แล้วก็ไปที่ฝายใหญ่
โอเคค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งเนาะขอดูน้ำตั้งแต่ที่พี่เปทำ
ครับผม
ก่อนหน้านี้น้ำก็จะมีแค่นิดเดียวนะคะพอพี่เปทำฝายชะลอน้ำน้ำก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะทุกคนสังเกตเห็นไหมคะ
นิดเดียว
นี่ค่ะ
ฝายชะลอน้ำให้ดีครับ มันจะได้ชุ่มชื้นขึ้นไป
แล้วพี่เปไปเรียนรู้การทำฝายน้ำจากที่ไหนคะ
ก็ผมได้ไอเดียจาก โมโคครับใกล้ๆไม่ต้องไปดูไกล บ้านโมโคเขา
เขาก็ทำแบบนี้เนาะ
พระองค์ท่านแกทำให้เราเป็นตัวอย่างใกล้ๆไม่ต้องไปไหนไกลๆครับ
โอเคโอ้สวยมากเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันทำฝายบ้านๆเนาะ
บ้าน
ใช้ไม้ไผ่
เอา วัสดุที่ใกล้ๆนี่นะครับไม่ต้องไปหาไหนไกล
วัสดุธรรมชาติ แล้วก็ใช้
ใช้
ดินที่มีอะไรนะเขาเรียกว่าดินอะไรนะ
ดินเหนียว
ดินเหนียว
ผสมหิน
ผสมหิน นี่นะคะ
แล้วก็
ไฟ โอ้โหน้ำจะน่าเลย เป็นไงบ้างพี่เปน้ำเย็นไหมคะ
เย็นสบาย พิชิตี้เนี่ยน้ำใส
เออน้ำใสมากเลยอ่ะ
แล้วถ้าเรามาปล่อยปลามันปลาก็จะกลับมาอยู่ด้วย
อืม
ปลาพวกกบ เนี่ยมันจะเป็นวังปลาไปเลย ไปในตัว
ก็เมื่อกี้อย่างที่พี่เปเล่าให้ฟังนะคะถ้าเป็นลำธารเล็กๆแบบนี้ก็จะมีกบทูดอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารักษาได้เนี่ยก็จะช่วยให้แบบว่าอะไรนะความสมดุลของธรรมชาติก็จะกลับมานะคะ
นี่คือฝายใหญ่
ไปใหญ่
คือเป็นฝายดิน เดี๋ยว ผมจะมาเสริมพวกยงพวกหญ้าฟงหญ้าแฝก มันจะได้ช่วย support หน้าดินไว้ แล้วไอ้ที่ผมวางท่อไว้เนี่ยที่เก็บน้ำนี่คือฝายตรงเนี้ย
ค่ะ
ผมคิดว่าในอนาคตอะถ้าน้ำมันล้นแล้วก็มันไหลเข้าท่อ
อืมอืม
ผมเลยมีความคิดว่า เราจะต่อยอด ไปสู่ในหมู่บ้านเลยเพราะว่าน้ำไหลปุ๊บเราชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์ไปด้วยเป็นในตัว
อืม ค่ะก่อนหน้านั้นคือน้ำเยอะขนาดนี้ไหมคะหรือว่ายัง
ก่อนหน้านั้นน้ำไม่มีครับเพราะว่าน้ำมันจะแห้งไปเลย
เนาะน้ำไม่มี อ๋ออันนี้คือหนึ่งอาทิตย์ที่พี่เริ่มต้นก็คือน้ำก็ออกมาเยอะขนาดนี้แล้วเนาะ
มันจะ ใช่ครับ ว่าตอนแรกที่ผมทำนี่คือน้ำมันซึมมานิดๆนิดๆนิดๆก็เลย
อืมอืม
มาทำเนี่ยเพราะว่าผมดูจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยดีแล้วเพราะว่าผมอยู่มาตั้งแต่เด็กครับเพราะว่าตรงนี้ เมื่อก่อนอ่ะมันก่อนจะมาเป็นแบบนี้มันค่อยๆไหลมันจะไหลแล้วมันจะมา support อยู่ตรงนี้
อืมอืมอืม
ผมเลยคิดว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดี เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากคือแค่กั้นขึ้นมาให้น้ำมัน ขึ้นมาแล้วเราจะได้ใช้ประโยชน์กับคนข้างล่าง นั่นคือจุดประสงค์หลัก ของผมจริงๆคือชาวบ้านจะได้ใช้ไปเลยเพราะว่าปัญหาของชาวบ้านในกทนี่คือน้ำสำคัญมาก วุ่นวายกับเรื่องน้ำแก้กันไม่ตกสักที ผมเลยคิดว่าพื้นที่เราก็มีน้ำเราก็มีนี่จากที่เรามีเราใช้ไม่หมดเราก็ต่อยอดให้กับคนอื่น
ให้พี่เปฝากถึง ชาวกล้อทอของเราหรือว่าคนทั่วไปอะค่ะว่าการดูแลรักษาทรัพยากรมันมีความสำคัญยังไงโดยเฉพาะป่าต้นน้ำของเรา
ครับสำคัญครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ไม่เคยมีความคิดอะไรแบบนี้นะครับแต่พอเริ่มมีครอบครัวเริ่มได้อยู่กับพื้นที่ตัวเอง เริ่มใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงเริ่มเจออะไรมากมายก็เด็กสมัยนี้อยากจะเที่ยวแต่ในเมืองแต่ผมสำหรับผมคิดว่าอยากจะเปลี่ยนให้พวกน้องๆพวกพี่ๆพวกเพื่อนๆลูกบ้านอะไรพวกเนี้ยกลับมาย้อนดูบ้านเราดีกว่า เรามีอะไรเยอะแยะในหมู่บ้านเรา เพราะนี่คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันทั้งชีวิต เราจะหนีมันไม่พ้น เราเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ ถ้าเราไม่รักษาตอนนี้ เราจะรักษาตอนไหนล่ะครับ ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆผมว่าพังแน่นอนครับ น้ำมันสำคัญถ้าน้ำพังปุ๊บ อะไรในหมู่บ้านมันจะหายไปหมดเลย ครับผมขอฝากแค่นี้แหละครับ